ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่ทำให้ตนเองประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและในเรื่องของการเงินแบบก้าวกระโดดค่ะ ส่วนตัวนะคะ เมื่อก่อนเคยทำงานในระบบราชการมาก็ ยี่สิบ กว่าปีนะคะ เพิ่งมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ไม่กี่ปีนี้นะคะ แต่ชีวิตก็ก้าวกระโดดในเรื่องของการงานและการเงิน ก็จะมีเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่ใช้เป็นประจำเลยค่ะ ซึ่งถ้าจะพูดถึงคนที่ทำธุรกิจนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ก็ต้องตั้งใจมุ่งมั่นบากบั่นเอาจริงอยู่แล้ว อันนี้มีกันในทุกคนเลยนะคะ แต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งค่ะ ที่ส่วนตัวทำเป็นประจำเลยนะคะ เพราะส่วนตัวก็ได้ล่วงรู้ความลับในเรื่องของการเงิน นั่นก็คือรอยยิ้มและคำว่าขอบคุณ ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้ ก็จะใช้เป็นวิธีการยิ้มค่ะ ยิ้มเพื่อให้คลื่นความรู้สึกของเราดีขึ้น เพราะคุณรู้ไหมคะ การที่คุณยิ้มนั่นแหละค่ะ คลื่นความรู้สึกของคุณก็จะอยู่แนวเดียวกับในเรื่องของการเงิน เพราะเงินคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ จะทำให้คุณมีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินการงานเข้ามา และก็จะใช้คำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณเปรียบเสมือนคุณได้รับแล้วเป็นแล้วมีแล้ว การที่เราขอบคุณนะคะ นั่นก็เท่ากับว่าคุณอยู่เหนือเหตุการณ์สถานการณ์ที่แย่ๆ ขอบคุณเรื่องร้ายๆที่เข้ามาในชีวิต ที่ทำให้ฉันมีสิ่งดีๆเข้ามาได้เพิ่มมากขึ้น ลองหัดให้เป็นนิสัยดูนะคะ ใครที่อยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินและการงาน ถ้าวันนี้คุณมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานแล้วนะคะ ลองดูนะคะ ลองใช้เทคนิคของการยิ้มแล้วขอบคุณค่ะ ถ้าวันนี้เหตุการณ์แย่ๆเข้ามายิ้มไม่ออกนะคะ ก็ให้ใช้ใจความรู้สึกพูดกับตัวเองก็ได้ค่ะ ขอบคุณเหตุการณ์สถานการณ์นี้ที่ทำให้ฉันเติบโตขึ้น ลองใช้เทคนิคนี้ให้เป็นนิสัย ลองทำดูค่ะ